สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HarpyNest และทุกท่านก็อยู่กับดิฉันฮอตอีกเช่นเคยนะจ๊ะ เข้าสู่ช่วง Heian News ข่าวสารฉับไวสำหรับชาว onmyoji ที่ช่อง HarpyNest เท่านั้นนะจ๊ะ พุธนี้มีอะไรอัปเดตกันบ้างมาเริ่มกันเลย เริ่มที่อีเวนต์หลักละกันเนาะในช่วงนี้ก็คือ True Facers นะคะ ยังอยู่กับคางุยะ SP เนาะหลายคนงงว่า เฮ้ยมันหายไปไหนวะ ไม่มีอะไรให้ตีเลย ก็คือมันเข้าสู่เฟสที่ 2 แล้วนะคะ อีเวนต์ยังอยู่เนาะไม่ต้องรีบไม่ต้องกลัวว่าจะหายไปไหน เข้าสู่เฟสใหม่ค่ะ เฟสที่ 2 เราจะไปบุกกันอีกครั้งหนึ่ง แต่คนที่บุกก็ไม่ใช่เรานะ คือนางชาวจันทราเนี่ยมันมาบุกเรานะคะ เราก็จะต้องไปปราบพวกนี้เนาะไม่ให้นางมาชิงตัวคางุยะฮิเมะนะคะ ซึ่งคราวนี้เราจะเปลี่ยนทีมไปเลยเนาะเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงศัตรูนั่นเองนะคะ กดไปที่ Moon Chest เนาะจะเห็นว่าตรงนี้มันมี 10 ครั้งนะคะ เราสามารถใช้วิงซึกิโนะฮิเมะหรือว่าเจ้าเจ๊ต่ายยักษ์นะคะมาช่วยสู้ได้เนาะแต่ตรงนี้ฮอตขอทำอีกคลิปนึงแล้วกันนะ เพราะว่ารายละเอียดมันจะค่อนข้างจุบจิบยิบย่อยนิดนึงเนาะเอาเป็นว่ามาอัปเดตข่าวสารกันสั้นๆว่าโอเคอีเวนต์มันยังมีต่อนะจ๊ะ เดี๋ยวรอคลิปทีมในตีเฟสต่อไปได้เลยจ้า ถัดมานะจ๊ะสำหรับ skin ใหม่ของน้องเทสโซเนาะเพิ่งได้ใช้ไปหยกๆในอีเวนท์ที่แล้วนี่เองก็ยังใช้ต่อไปแหละ ก็คือ Tesso Skin Dice Roller นะคะ ก็ลดราคาอยู่เนาะสำหรับสัปดาห์นี้นะจ๊ะ ใครชอบเนาะความน่ารักของนางก็มาจับจ่ายใช้ซื้อกันได้เลยนะจ๊ะ ถัดไปสำหรับเอาใจใส่เปย์นิดนึง Sweet Roulette นะคะ ก็คือเป็นอีเวนต์มาเสียตังค์นั่นแหละ <laughs> ในการชิง skin ต่างๆนะคะ แล้วก็มี skin สำหรับห้อง summon ด้วย เป็นยังไงนะอีเวนต์นี้ เราจะใช้ตั๋วนะคะในการสุ่มเห็นไหมมันจะเป็นรูเล็ตนี้เนาะซึ่งตั๋วจะหาได้จากการลง Demon Encounter หรือว่าห้วงอสูรเนาะจบรอบนึงเราก็จะได้มาใบหนึ่งนะคะสำหรับใครที่มีกำลังทรัพย์ในการเปย์ก็สามารถซื้อเพิ่มได้ในร้านค้าเนาะตั๋ว Sweet Voucher เองนะคะมาหมุนรูเล็ตนี้เนาะซึ่งมันจะมีการันตีที่ 15 รอบนะเราจะสุ่ม skin ได้แบบที่ไม่มีซ้ำเลย ซึ่งก็คือสมมติฮอตมี skin น้องซาโซริอยู่เนาะอันนี้ฮอตสุ่มรอบที่ 15 มันก็จะไม่มาซ้ำของซาโซรินะ มันก็จะไปสุ่มตัวอื่น ซึ่งก็จะมี skin ใหม่ของเซเมนะคะไวส์กอล่าเนาะก็รูปหล่อเลยทีเดียว แล้วก็ skin นี้ฮอตอยากได้มากเลยว่าฮอตไม่ได้ได้เนาะในอดีตตัวนี้ Snow White Love ของเอ็นมูสบีนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่ฮอตบอกไป skin ห้อง summon ของ kinnara นั่นเองเนาะซึ่งมันเป็นในตอนอีเวนท์ที่ kinnara มานั่นเองนะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากใครที่แบบ main ตัวนี้อย่างฮอตเนี่ยต้องแบบจัดเลยแต่ไม่รู้จะมีเงินว่าตอนนี้ <laughs> ซนมากนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ Sweet Roulette นะคะ ใครรวยก็มาเปย์กันได้หมุนไปเลย ถัดมาสำหรับ All for One นะคะอีเวนต์ประจำกิลด์นั่นเองเนาะก็คือไปฟาร์มด่านมีตามมาปลุกพลังอะไรต่างๆ ได้คะแนนมาก็มาลงขันรวมพลกันที่นี่เองเนาะอย่าลืมลิงก์กับกิลด์เราก่อนเนาะซึ่งมันก็จะมีชื่อกิลด์เราที่เราอยู่แหละให้ขึ้นให้กดก่อนอย่างฮอตก็เป็นยูเมะไทยนั่นเองนะจ๊ะก็มาลิงก์แล้วก็ donate ได้ตรงนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากก็ช่วยกันเนาะในกิลด์แล้วก็รับของรางวัลนะคะ แล้วก็ที่ยังไม่มีขึ้นในหน้าอีเวนต์นี้เนาะคือวันเสาร์นี้ 1 มกราปีใหม่พอดีเลยนะคะ Happy New Year ก็คือจะมีฟาร์มมิตามะแบบเลือกได้นั่นเองนะคะ So Selected ก็สามารถเลือกมิตามะที่เราอยากให้ drop เนาะในการฟาร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชั้น 10 หรือชั้น 11 นะคะ เราจะสามารถเลือกได้ที่เป็น 4 เซตอะแล้วก็มาเลือกแล้วก็ฟาร์มนัดฟาร์มกับเพื่อนได้เลยนะจ๊ะเสาร์นี้เนาะก็จัดทีมเตรียมลงกับเพื่อนนะสำหรับลงมิตามะ So Selected นะจ๊ะ แล้วก็จะมีปรับปรุงร้านค้าเกี่ยวกับ Merchant นิดหน่อยเนาะของน้องแมวนี่นะน่าจะแมวใช่ปะน้องก็มีปรับรางวัลนิดหน่อย แล้วก็มีแก้บั๊ก Secret Zone ต่างๆนะคะข่าวลับยุบยิบยิบย่อยเนาะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับพุธนี้เนาะ หวังว่าจะรับข้อมูลข่าวสารกันครบถ้วนสำหรับพุธนี้นะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปของทีมตีบอส phase ต่อไปในอีเวนต์ของคามิยา SP นะคะ ฝากรอติดตามคลิปของฮอตด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง HarpyNest จะเป็นกำลังใจฮอตมากเลยนะจ๊ะ ขอบคุณมากจ้าที่เข้ามารับชม